สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กับเดอะไมล์ครับ โอ้โห ตอนดูเหมือนเรากำลังลงลิฟต์มา นั่นไงจริงๆด้วย เดอะไมล์ พาทุกคนมาเล่นเองครับ โอ้โห เหมือนลิฟต์มันจะตกนะเฮ้ย หาเครื่องปั่นไฟ สนใจเดอะไมล์มากเลยตอนนี้ สนใจจริงๆอ่ะ เฮ้ยเจอ ลูกปั่นไฟ เจอแล้วเพื่อนไป อ้าวเฮ้ย เครื่องปั่นไฟหายไปไหนฮะ เอ้า เดี๋ยวตรงนี้มัน อ๋อไปไม่ได้ อ้าวแล้ว มากดก่อน เอาเฮ้ย โอ้โห มัน Doors Floors2 ดิเครื่อง ขอปั่นไฟหายไปไหน เกมเป็นอะไร หนี ดูเหมือนสองตู้นี้ยังไม่เปิด นั่นไง ว่าแล้ว ว่าทำไมมันไม่เปิด มา รอบนี้ โอ้ย เอกและ กลับไปที่เดิม เครื่องปั่นไฟอีกแล้ว ประตูแห่งสวรรค์เปิดแล้ว มามุ่งหน้าสู่เดอะไมล์ มา มันสาแท้เจ้าอะ คือเล่นไม่เป็นซะด้วย โอเค เจอเพื่อนแล้ว เอาไม่มี ไป ทางนี้เพื่อน ทางนี้ เออ ไม่มี 105โอ้โห ตั้งนานมาได้แค่5ห้อง เอาหาเครื่องปั่นไฟอีก What the hell The Mine นะเฮ้ย เอาแล้วของพวกนี้มันอยู่ไหน เหมือนมันมีทางว่ะ เอาตัน เฮ้ยเจอแล้วนี่ไง โอเค ตู้หนึ่งยังไม่ได้เปิด บอมี บอมียังเลย เออเพื่อนมันเจอแล้วว่ะตอนนี้ เอาเปิด กด ไม่อยากโดนเดฟค่ะ เอากด เปิดแล้ว โอ้โหสคริปต์กลมโอ้ เออ109ต่อไปก็110มาชัวร์ โอ้เกือบ แค่เกือบห้าเลย มีแมลงวันมาด้วย โอ้รำคาญสคริปต์ โอ้โหฟิกเกอร์
สูบน้ำสิ
ไป ฟิกเกอร์มาห้อง114ว่ะเฮ้ย ห้อง116แล้ว เอออย่าล้อกันเล่นหรือไง ฮะ ทำไมเสียงฟิกเกอร์ไปอยู่ใกล้ขึ้นวะ เอารำคาญกับบักดี้เด้
มันดีแล้วไม่ยากกัน ต้องไปขายไปอยากกันหลายคน
สควิตมันอยู่ไหนจบแค่